ต่อด้วยแบบฝึกหัดที่ 2.4 นะครับ เดี๋ยวครูเปาจะทำให้ดูนะครับ ในวันนี้ครูเปาจะพามาคูณทศนิยมนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 71 ได้เลยลูก มาดูนะครับผม เริ่มที่ข้อแรกเลยลูก2คูณ 1.8 นะครับ วิธีการคูณนะครับ ให้เราเปลี่ยนทศนิยมอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับ โดยครูเปาบอกไว้แล้วนะครับ ว่าจำนวนนับทุกตัวเนี่ยส่วนเป็นเลข 1 ก็คือ2ส่วน1คูณกับ 1.8 นะครับ ถ้าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ส่วนจะเป็นเลขอะไรครับ ส่วนจะเป็นเลข 10 ใช่ไหมครับ 1.8 ก็เปลี่ยนเป็น 18 ส่วน 10 นั่นเอง และต่อไปนะครับง่ายๆเลยครับ ให้หนูนำมาเลยครับนำเศษคูณกับเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับ นี่การคูณเศษส่วนเราเรียนมาแล้วเนาะ เศษคูณเศษแล้วส่วนคูณส่วนลูก 18คูณ2เป็นเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเราไม่รู้เราตั้งคูณเลยลูก 18คูณ2 2 8 16ใส่6ทด1 2คูณ2เป็น1 2คูณ1เป็น2ทด1เป็น3ได้เป็น36นะลูก ก็จะได้เป็น 36 1คูณ10 ตัวส่วนนะครับ1คูณกับ10 ก็เป็นส่วน 10 นะครับ ซึ่ง 36 ส่วน 10 นั่นเองก็จะได้เป็นแล้วครับ 3.6 นะครับ เรียบร้อยครับลูก <coughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นปะเรียบร้อยแล้วไปดูข้อถัดไปครับลูกมา ข้อ 2 นะครับ3คูณกับ 2.126 นะลูก เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนทศนิยมที่เราเห็นเป็นเศษส่วนก่อนลูก เปลี่ยนโจทย์จากทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อน ซึ่ง 3จำนวนนับทุกตัวนะครับ ส่วนเป็นเลข1นะลูก เป็น3ส่วน1คูณกับ 2.126 นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมลูก อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เป็นกี่ตำแหน่งลูก เป็น 3 ตำแหน่งใช่ไหมครับ ถ้า 3 ตำแหน่งส่วนเป็น 1 อะไรครับ ส่วนเป็น 1,000 ลูก 3 ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อนนะ ก็ข้างบนก็เป็น 2126 หรือ 2,126 นั่นเอง เหมือนเดิมครับ การคูณนะครับ เอาตัวเศษคูณตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะลูก มาขอทดเนาะ เอาเศษคูณเศษก็คือเอา 3 คูณกับ 2,126 ก่อนลูก ครูเปาตั้งก่อน 2,126 คูณ 3 นะลูก 3 6 เท่าไหร่ครับ 3 6 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 3คูณ 2 เป็น 6 ทด 1 เป็น 7 3คูณ 1 เป็น 3 และ3คูณ 2 เป็น 6 เรียบร้อยแล้วครับ ได้คำตอบมาเป็น 6,378 เอามาเขียนครับ 6,378 นะครับ ส่วนข้างล่างลูก1คูณพันได้เป็นอะไรครับ1คูณพันก็ได้เป็น 1,000 แน่นอนครับลูก ส่วน 1,000 แปลงกลับเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 6378 นับจากด้านหลังมาเลยลูกเป็น 1 2 3 และใส่จุดคำตอบก็คือ 6.378 นั่นเอง โอเคนะครับ ไปข้อต่อไปนะลูก ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 2 คูณกับ 83.759 ครับ เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นนะครับ ให้หนูนำมาเลยครับ นี่ให้เรานำอันนั้นเลย นำตัวทศนิยมนะครับ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อน อย่าง2นะครับจำนวนนับทุกตัวครูเปาบอกแล้วว่าส่วนจะเป็นเลข1ก็เป็น2ส่วน1นะครับ คูณกับ 83.759 นะลูก 83.759 กี่ตำแหน่งลูก 1 2 3 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ถ้า 3 ตำแหน่งส่วนเป็น 1 อะไรครับ ส่วนเป็น 1,000 นะ3ตำแหน่งส่วนจะเป็น 1,000 แล้วหนูก็ลอกเลขไปเลยเป็น 83759 นะครับ ก็เป็น 83,759 นั่นเองโอเคนะครับพอเสร็จแล้วนะครับลูกมาการเหมือนเดิมครับการคูณให้หนูนำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับเหมือนเดิมครับ 83,759 ตั้งเลย 83,759 นะครับคูณกับเลขอะไรครับคูณกับเลข2ดูนะครับ2 9เท่าไหร่ลูก2 9 18ใส่8ทด1 2คูณ5เป็น10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 2คูณ7เป็น14ทด1เป็น15ใส่5ทด1 2คูณ3เป็น6ทด1เป็น7และ2คูณ8เป็น16โอ้โหได้มาแล้วเป็น 167,518 นั่นเองพอได้มาแล้วครับครูเปาเอามาเขียนเลย 167,518 นะครับหารด้วยอะไรครับส่วนข้างล่างครับ1คูณพันเป็น1อะไรครับ 1,000 โอเคจำ ถ้าส่วนเป็น 1,000 นะครับก็คือเปลี่ยนกลับเป็นทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนั่นเองทำการเปลี่ยนกลับเลยลูกมา ได้เป็น ดูนะครับ167518นะครับครูเปาเปลี่ยนกลับนะครับนับให้ได้3ตำแหน่งลูกนับจากด้านหลังมา1 2 3และใส่จุดดังนั้นคำตอบของเรานะครับก็จะตอบว่าเท่าไหร่ครับคำตอบของเราก็ตอบว่า1อะไรเนี่ย167จุดอะไรครับ 167.518 เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นแล้วโอเคไปดูข้อต่อไปครับลูกข้อ4ข้อที่4ครับ4คูณ 60.71 นะครับเริ่มต้นเลยเปลี่ยนทศนิยมอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนลูกมาทำการเปลี่ยนเลย4เป็นจำนวนนับนะครับจำนวนนับทุกตัวส่วนเป็นเลข1นะลูกคูณกับ 60.71 นะครับ มันเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับทศนิยม2ตำแหน่งจะได้เป็นส่วน100นะลูก 60.71 นะครับก็เป็น6071เรียบร้อยครับเปลี่ยนเป็น 6,071 ส่วน100โอเคพอเปลี่ยนแล้วเหมือนเดิมครับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนลูก4คูณ6,071เป็นเท่าไหร่มาตั้งเลย6,071คูณ4นะครับ ดูนะครับ4คูณ1เป็น4นะครับ4 7เท่าไหร่ครับ4 7 28ใส่8ทด2นะครับ4คูณ0เป็น0ทดอีก2เป็น2และก็4คูณ6เป็น24เรียบร้อยแล้วครับได้เป็น 24,284 นั่นเองเมื่อได้แล้วนะครับครูเปามาเขียนเลยเศษคูณเศษได้เป็น 24,284 ส่วนคูณส่วนครับลูก1คูณ100เป็น100แน่นอนครับถ้าเศษส่วนส่วนเป็น100สามารถเปลี่ยนกลับเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับส่วน100ก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่งหนูก็จะได้เป็น24284นะครับนับเลย2ตำแหน่ง1 2และใส่จุดเรียบร้อยครับคำตอบที่ได้ก็คือ 242.84 นั่นเองโอเคนะครับมาดูข้อต่อไปคือข้อที่5นะครับข้อที่5คือ7คูณ 5.2 ลูกเริ่มต้นเลยเปลี่ยนทศนิยมอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนมาเริ่มเปลี่ยนเลยครับ7ก็คือ7ส่วน1นะครับ 5.2 ก็อันนี้เป็น1ตำแหน่งใช่ไหมครับ1ตำแหน่งส่วนข้างล่างจะเป็นเลข10นะครับเป็นเลข10นะครับก็จะได้เป็น52ส่วน10นั่นเองโอเคนะครับพอได้แล้วนะลูกมาเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนเลยลูก แบบนะ เศษคูณเศษนะครับ52คูณ7เป็นเท่าไหร่คูณ7 2 14ใส่4ทด1 7 5 3 5ทด1เป็น36ก็จะได้เป็น364นะครับเหมือนเดิมนะลูก364นะครับ เหมือนเดิมครับตัวเศษคูณตัวเศษได้เป็น364ตัวส่วนคูณตัวส่วนลูก1คูณ10ได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็น10ซึ่งถ้าเป็นส่วน10จะเปลี่ยนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็เปลี่ยนมาเป็นเท่าไหร่ครับ36จุดอะไรครับ 36.4 เรียบร้อยแล้วนี่คือคำตอบของข้อที่5โอเคไปต่อข้อ6ครับลูกมาข้อที่6ครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนโจทย์นะครับจากทศนิยมอยู่ในรูปเศษส่วนก่อนเลยลูก ดูนะครับเลข6นะครับ6เฉยๆก็เป็น6ส่วนนะครับจำนวนนับทุกตัวส่วนเป็นเลข1คูณกับ 0.03 0.03 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง2ตำแหน่งส่วนเป็น100นะครับ แล้วก็3ด้านบนเหมือนเดิมครับการคูณเศษส่วนนำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนครับ6คูณ3เป็นเท่าไหร่6คูณ3เป็น18นะครับตัวส่วน1คูณ100เป็น100นะครับซึ่ง18ส่วน100นะครับส่วน100เป็นทศนิยม2ตำแหน่งสามารถเปลี่ยนกลับได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น2ตำแหน่งนะนับไป1 2ใส่จุดเติม0ได้เป็น 0.18 นั่นเองเรียบร้อยแล้วครับข้อ6ก็ตอบว่า 0.18 โอเคไปดูข้อต่อไปครับข้อ7นะ4คูณ 0.305 นะครับขั้นแรกให้เปลี่ยนทศนิยมอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับจำนวนนับทุกตัวส่วนเป็นเลข1นะครับคูณกับ 0.305 ซึ่ง มันเป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมถ้า3ตำแหน่งส่วนจะกลายเป็น1อะไรครับเป็น 1,000 นะครับและเศษก็จะได้เป็น305เหมือนเดิมครับการคูณเศษส่วนนะครับเอาเศษคูณเศษแล้วเอาส่วนคูณส่วน4คูณ305ได้เป็นเท่าไหร่มาตั้งทดก่อนมา305คูณ4นะครับ4 5 20ใส่0ทด2 4คูณ0เป็น0ทดอีก2ก็เป็น2 4 3 12นะครับได้เป็น1220นะครับ เศษคูณแล้วได้เป็น1220ส่วนตัวส่วนครับ1คูณ1,000ก็จะได้เป็นเท่าไหร่1คูณ1,000ก็จะได้เป็น1,000นะครับเหมือนเดิมโอเคถ้าส่วนเป็น 1,000นะครับสามารถเปลี่ยนกลับเป็นทศนิยม3ตำแหน่งได้เปลี่ยนยังไงครับ1220นับครับ1 2 3และใส่จุดตอบว่าเป็น 1.220 โอเคนะครับและมาถึงข้อที่สุดท้ายในแบบฝึกหัดนี้นะครับก็คือข้อที่8นะครับ5คูณ 0.97 ครับเหมือนเดิมครับผมเปลี่ยน ทศนิยมอยู่รูปเศษส่วนก่อน5จำนวนนับทุกตัวนะครับส่วนเป็นเลข1คูณกับ 0.97 ซึ่ง 0.97 นะครับเป็นทศนิยม2ตำแหน่งส่วนจะเป็น100นะครับอันนี้ก็จะเป็น97นะครับผม เอาเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเศษส่วนคูณเศษส่วนก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษแล้วเอาตัวส่วนคูณตัวส่วนครับ5คูณ97เป็น97คูณ5นะครับ5735ใส่5ทด3นะครับ5 9 45ทด3เป็น48นะครับเป็น485นะครับส่วนข้างล่างครับตัวส่วนคูณตัวส่วนครับ1คูณ100เป็น100นะครับถ้าส่วนเป็น100ก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็จะได้เป็น 4.85 เรียบร้อยนะครับ <coughs> แบบหัดต่อไปวิธีการทำก็คล้ายกันนะครับสามารถใช้ขั้นตอนนี้ไปทำในแบบหัดต่อไปได้เลยโอเคนะครับ โอเคนะครับวันนี้ครูขอจบคลิปแบบฝึกหัดนี้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ